ดวงดีวาไรตี้
สิ้นปีแล้วแต่ไม่สิ้นใจค่ะ เพราะว่าราศีต่อไปนี้จะมีโชค โชคแบบข้ามปี หอบเงินก้อนข้ามปีนะคะเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่ามีราศีอะไรบ้างนะคะ มาดูกัน จะสิ้นปีแล้วเนาะเราก็แบบอยากรู้ว่าดวงเราจะมีโชคไหมอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ ราศีนะคะ สิ้นปีแต่ไม่สิ้นใจ เพราะว่าเรากำลังจะมีโชคหอบเงินก้อนข้ามปีนะคะ ราศีแรกเลย ได้แก่ราศีเมถุนค่ะชาวเมถุนเนี่ยมีเกณฑ์ค่ะที่อาจจะชนะคดีความหรือว่าแบบ ชนะข้อพิพาทบางอย่าง หรือว่าไปทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินนะคะ จากในจุดนี้ก็ซึ่งมันก็จะเป็นเงินก้อนประมาณหนึ่งเนาะแต่ระวังนิดนึงนะคะว่าเงินที่เราได้มาเนี่ยเราอาจจะผิดใจกับใครบางคนต้องระวังนิดนึงนะคะในตรงนี้ ต่อไปค่ะ ราศีที่จะมีเงินก้อนหอบข้ามสิ้นปีนี้นะคะ ก็คือราศีมีนค่ะ ราศีมีนเนี่ย มีเกณฑ์ค่ะที่จะซื้อเลขแล้วถูก แต่ไพ่แนะนำว่าให้ซื้อเลขที่เราเห็นแล้วเราชอบเลยนะ อันไหนก็ช่างที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยลังเลอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ถูกนะคะ ให้ซื้อจากความรู้สึก ราศีมีนเป็นราศีเซนส์แรงอยู่แล้วด้วย เชื่อเซนส์ตัวเองเป็นพิเศษนะคะ ชาวราศีมีน ต่อไปค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภมาแรงนะเนี่ยช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเงินก้อน ต้องบอกว่าเป็นเงินตกเบิก เงินแบบว่าโบนัส หรือว่าอาจจะเป็นเงินแบบ ที่เราได้มาจากการทำงานหรือลงทุนเก็บแล้วมันงอกเงยเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้จากตรงนั้นมา บอกเลยว่ามันก็เป็นก้อนใหญ่อยู่นะก้อนที่เราจะพอใจด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ต่อไปค่ะ ชาวราศี กรกฎกรกฎนี่ก็แอบมาแรงนะเนี่ยเอาจริงๆกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีโชคค่ะเป็นโชคดีๆเข้ามาด้วยนะลองซื้อเลขเกี่ยวกับสุขภาพดูนะคะ หรือว่าแบบเป็นเลขที่ได้มาจาก ความฝันก็ได้แต่ไพ่มันออกไปทางเลขสุขภาพมากกว่าเนาะลองซื้อดูนะคะมีเกณฑ์ที่จะถูกค่อนข้างเยอะค่ะชาวราศีมังกรแล้วก็ถ้าถูกเนี่ยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยนะคะ ต่อไปราศีสุดท้ายค่ะราศีสิงห์ค่ะชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้โบนัสข้ามปีเอ้ย คือมันจะเป็นเงินที่มาจากชัยชนะเงินที่มาจากการทำงานพวกคอมมิชชั่นต่างๆเนี่ยเรามีเกณฑ์ที่จะได้รับค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งถ้าที่ผ่านมาใครที่ทุ่มเทกับการทำงานมากๆเนี่ย ผลตอบแทนปีนี้รับรองว่าดีถูกใจแน่นอนค่ะสะสมเงินก้อนหอบข้ามปีกันไปเลย เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับราศีที่สิ้นปีแต่เราก็ไม่สิ้นใจนะคะเพราะจะมีเกณฑ์หอบเงินข้ามปีไปเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย